Pai Sightseeing ติดตามคุณพิมพาวีไปที่เกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรี ที่นี่นอกจากจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อแล้ว ยังเป็นศูนย์เรียนรู้การทำเครื่องปั้นดินเผา รวมถึงวัฒนธรรมของชาวมอญ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะไปแบบเช้าเย็นกลับ แต่เขาว่าที่นี่ยังมี Home Stay ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา เพิ่งเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าพัก และมีบางห้องสามารถมองเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาได้จากห้องนอน ในราคาที่เรียกว่าหาแบบนี้ไม่ได้อีกแล้ว ติดตามได้จากคุณพิมพาวีกันต่อเลยค่ะ
และตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บ้านย่าโฮมสเตย์ที่เกาะเกร็ด เราจะมาพักกันที่นี่ สองวันหนึ่งคืน เดี๋ยวพาไปดูห้องพักกันเลยนะคะ เชิญค่ะ
บ้านย่าโฮมสเตย์ออกแบบที่พักสไตล์คลาสสิกวินเทจ เป็นการสร้างบรรยากาศอบอุ่น เหมือนได้กลับไปเยี่ยมบ้านต่างจังหวัด มีสะพานไม้ที่สามารถเดินไปมาหาสู่กันระหว่างเรือนที่พักได้ มีธรรมชาติที่สร้างได้กลมกลืนกับตัวอาคารไม้เก่าได้อย่างลงตัว ห้องที่เราจะนำเสนอในวันนี้เป็นห้องริมแม่น้ำพร้อมระเบียงสำหรับสองท่าน สามารถมองเห็นวิวของแม่น้ำเจ้าพระยาได้จากห้องนอน มาพร้อมกับเตียงใหญ่ มีเครื่องปรับอากาศ เครื่องทำน้ำอุ่น และมีอาหารเช้าให้ ราคาห้องพักจันทร์ถึงพฤหัส เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ศุกร์เสาร์อาทิตย์ หนึ่งพันสองร้อย บาท และวันหยุดเทศกาล หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ยังไงก็ลองมาพัก มาเปลี่ยนบรรยากาศค้างคืนกันที่นี่ดูนะคะ หลังจากที่พาชมห้องพักแล้ว คุณพิมพาวีจะพาไปที่ไหนนั้น ติดตามกันต่อได้เลยค่ะ จะไปไหนกันคะ
ค่ะ จะถีบจักรยานไปเที่ยวเล่นที่ตลาดค่ะ
ที่นี่มีร้านนวดไหมอ่ะ
มีค่ะ มีร้านนวดแผนไทยนะคะ ตรงนี้มีบริการเช่าจักรยานนะคะ ถ้าใครไม่อยากเดินนะคะ สามารถปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพไปก็ได้ค่ะ
ราคาเพียง สี่สิบ บาทเท่านั้นเอง
สี่สิบบาทเท่านั้นเองค่ะ ขวาไปศูนย์ผ้าบาติกอีกสองกิโลอะถ้าสนใจเนาะ
จะทะลุไปฝั่งนู้นไหมคะหรือว่ายังไงก็คือต้องเดินออกมาจากทาง
มันจริงๆแล้วเกาะเกร็ดมันเดินวนนะคะ เดินเป็นวงกลม หนูมาจากทางไหนคะ มาจากฝั่งนี้แล้วใช่ไหมคะ ก็คือตรงไปแล้วแนะนำให้เดินขวามือไปก็ได้ค่ะ ยังไงก็เดินวนอยู่ดี เราให้กลับไปลง
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ อีกเส้นทางหนึ่งนะคะ จอดรถที่วัดสนามเหนือ แล้วลงเรือมา แล้วขึ้นเรือนะคะ ค่าเรือเพียงสองบาทนะคะ สามารถที่จะมาแล้วก็แวะนมัสการไหว้พระที่วัดปรมายิกาวาสนะคะ แล้วก็ทานขนมจีน มีร้านกาแฟอีกมากมายหลายร้านนะคะ แล้วก็จะไปหยุดที่นวด <laughs> มีนวดแผนไทยค่ะ นี้นะคะ อีก แปดสิบ เมตรจะเป็นศูนย์หัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผาหมู่ที่หนึ่งนะคะนี่จะน่าจะเป็นเตาเตาเผานะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ก็จะทำเป็นรูปทรงเป็นแจกันน้อยๆนะคะ ใส่กำยานทนความร้อนได้ค่ะ กำยานก็พุ่งออกมาตามช่องต่างๆได้นะคะ งานเขาละเอียดมากเลยนะคะ ดูสิ นี่ โอ้โห แค่ช่องสามเหลี่ยมนะคะ สามเหลี่ยมบนกับล่างนี่ต้องสบกันให้ได้อะดูดิ โอ้โห ใครอาจจะไว้เก็บพวกเครื่องประดับหรือเก็บของมีค่าก็น่ารักดีนะคะ อ่า ประดับด้วยช้างนะคะ หัวช้าง ตัวช้างเลย สวยงามค่ะ พระอบค่ะ มีการแกะสลัก แค่ลายแกะสลักก็ประณีตแล้วค่ะ น่าจะเป็นสัตว์เป็นส่วนมีล้อมรอบ น่าจะเป็นบ้านของผู้ที่มีความสำคัญหรือมีฐานะในชุมชนนี้แน่นอน
และใครที่เดินทางมาถึงเกาะเกร็ดต้องลองชิมทอดมันหน่อกะลา แนะนำร้านนี้เลยค่ะ
ขอทอดมันชุดสี่สิบค่ะ แยก
ทอดมันอร่อยนะจ๊ะน้องมาเกาะเกร็ดลองของอร่อยสิคะของขึ้นชื่อเกาะเกร็ดนะจ๊ะ
อันนี้ร้านลุงปุ่นแฟนฉันขนมโบราณย้อนยุคอยากรู้บ้างลุงเป็นอะไรมากมีหมากฝรั่งมาดาวดองแกงมาไดงูตุ๊กตาบาร์บี้ทอฟฟี่บาลาโรดิป๊อปขนมโกอ่อนตุบตับมะยมห้าสิบบาทจ้าอันนี้มะยมเสียบรักนะไม่ได้เสียบใจนะจ๊ะใส่ถุงไหมจ๊ะถ้าไม่ใส่ถุงก็ใส่ใจลุงนะจ๊ะ
ขายมาตั้งแต่เกิดมั้งตรงนี้
อ่าผมขายมาตั้งยี่สิบปีแล้วครับเจ้าแรกในเกาะเกร็ดครับผม
ค่ะ
ขอบคุณนะลูกขอให้โชคดีร่ำรวยนะถูกที่หนึ่งมาเหมาลุงไปเลยนะจ๊ะ
ค่ะ
อย่าเหมาใจลุงไปเพราะใจให้ป้าหมดแล้วนะจ๊ะ
ค่ะ โอ้ยค่ะดีค่ะ
ครับขอบคุณครับโชคดีครับขอบคุณครับ
ใจ ใจดวงเดียวไม่ต้องไปมีให้ใครมีให้ป้าเลยถูกต้องแล้ว
อ่าให้ป้าคนเดียวเพราะป้าใช้อยู่เรื่อยเลยหุงข้าวทุกวันเลย เช็ดเชือกเช็ดผ้าอาบน้ำอาบท่ามาอาบเราเองแต่เครื่องซักผ้าเช็ดบ้านเช็ดช่องผมหมด
จริงตรงนี้จะเป็นแหล่งที่จะมีร้านค้าเยอะที่สุดนะคะ เข้าไปเป็นโอท็อปวิลเลจ
นี่ครับสองหยิบได้เลยพี่หยิบได้เลยพี่หยิบไปเลยใครชอบเมี่ยงคำสั่งได้เลยแบบชุดเหลือไม่กี่ชุดแล้วจ้ะ
อร่อยยิ่งขึ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ เขาคนละวันเผ็ดมาก
ใครชอบเมี่ยงคำขอเมี่ยงคำนี่แวะบ้านนี้ไม่ผิดหวังพี่
กลา
ไหนหน่อกะลาเหรอ
อันนี้คือหน่อกะลาจะไปใส่ทอดมันนะอันนี้ปลูกเองเหรอะคะหรอทำใส่ทอดมันหน่อกะลาก็ได้ยำก็อร่อยเนาะยำก็กินได้ตำส้มตำก็ได้แกงส้มได้หมด
ผัดน้ำมันหอย
ใช่ต้องที่เกาะเกร็ดเลยแหล่งของหน่อกะลา
และคุณพิมพาวีก็เดินทางมาถึงศูนย์ส่งเสริมนวดแผนไทย อยู่ติดกับท่าน้ำวัดเสาธงทอง ใกล้กับศูนย์บริการตำรวจท่องเที่ยว และคิววินมอเตอร์ไซค์ คุณพิมพาวีเลยขอโอกาสนี้นวดฝ่าเท้า นวดตัวเพื่อผ่อนคลายกันสักครู่ หายเหนื่อยแล้วค่อยเดินเที่ยวกันต่อ ก่อนกลับพาไปนั่งทานข้าว ชมบรรยากาศทั้งสองฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยา และพาชมพระอาทิตย์ตกบริเวณเจดีย์เอียงที่เป็นสัญลักษณ์ประจำของเกาะเกร็ด หากใครต้องการมาเที่ยวที่เกาะเกร็ด สามารถเดินทางมาได้ในวันเสาร์และวันอาทิตย์ หรือมาพักโฮมสเตย์ตามที่คุณพิมพาวีได้รีวิวไปแล้ว สำหรับวันนี้ขอลาไปพร้อมกับการสาธิตการทำเครื่องปั้นดินเผาจากโรงงานเครื่องปั้นดินเผาป้าตุ่ม ที่ทำได้อย่างปราณีตและมีความชำนาญ ส่วนคลิปถัดไปจะพาไปที่ไหนนั้น ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ
อ๋อ เอาเป็นโอ่งแล้ว บ้านอะไรเนี่ย แค่เดียวนั้น
เอาพ่อ
โอ่งนั่นแหละ
นี่นี่นี่นิ้วโป้งกดลงไป
ทีนี้เราบีบตรงนี้นะ นี่ ค่อยๆบีบเข้าไป
ไม่เต็มเลย
ค่อยๆบีบเข้าไป
ลงไปอีกนิดนิด อ่านั่นแหละ
ได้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  มีของแล้วขิง ดูอีกพิษก่อน
ค่อยๆกดนิ้วชี้ลงมานะเบาๆนะให้มันบานลงมา
กดดิกดลงไปหน่อยดิเออแหละพอพอพอ
เนี่ยสามพัน
สามพันเลยเหรอ
สามพันสตางค์